เปิดข้อยกเว้นชื่อไม่ตรงกับซิมใน Mobile Banking สกัดบัญชีม้า เส้นทางก่ออาชญากรรม กระทรวงดิจิทัล ยกระดับความปลอดภัยในการใช้งาน Mobile Banking โดยต้องอัปเดตชื่อจดทะเบียนซิมให้ตรงกับบัญชี Mobile Banking ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดอาจถูกระงับการใช้งานเพื่อความปลอดภัยและปิดเส้นทางก่ออาชญากรรม กระทรวงดิจิทัลได้เผยกลุ่มผู้ได้รับการยกเว้นในการอัปเดตทะเบียนซิมกรณีที่ชื่อไม่ตรงกับ Mobile Banking ดังนี้ หนึ่ง เบอร์มือถือที่จดทะเบียนในชื่อหน่วยงานราชการ เช่น สำนักงานอัยการ สอง ลูกค้าที่มีความจำเป็นหรือข้อจำกัดเฉพาะ เช่น ไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์ได้ อาจมีข้อจำกัดทางกฎหมาย สาม กลุ่มบุคคลในครอบครัว เช่น พ่อแม่ พี่น้อง ปู่ย่า โดยจะต้องแสดงเอกสารความสัมพันธ์ต่อธนาคาร สี่ นิติบุคคล เช่น บริษัทเอกชน หรือนิติบุคคลตามกฎหมาย ห้า ผู้ที่ต้องได้รับความดูแลตามกฎหมาย เช่น ผู้ไร้ความสามารถ ผู้พิการ ต้องมีเอกสารหรือบัตรผู้พิการมายื่นต่อธนาคาร ซึ่งมาตรการนี้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งประชาชนจะต้องดำเนินการติดต่อธนาคาร และจะได้รับการแจ้งเตือนผ่าน Mobile Banking จากธนาคารโดยตรงเท่านั้น และไม่มีการแจ้งเตือนผ่านช่องทางอื่นๆ ทั้งนี้มาตรการในการดำเนินการเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ การหลอกลวง และเพื่อการทำธุรกรรมใน Mobile Banking ให้มีความปลอดภัย ป้องกันและปราบปรามการก่ออาชญากรรมทางออนไลน์ของกลุ่มมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และเส้นทางการเงินที่ไม่ถูกต้อง